ใบเฟิร์น พัสกร ขอชี้แจง เปิดชนวนเหตุใบเฟิร์น พัสกร ไม่ขอเหยียบรายการดัง หากย้อนกลับไปใบเฟิร์นสุดทนมาร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของรายการสำหรับสาวใบเฟิร์น พัสกร งานนี้เจ้าตัวขอชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างรายการสด และระบายความในใจสิ่งที่เกิดขึ้นที่ถูกพูดถึงว่ากรรมการ ในรอบนี้ไม่มีความสนุกเหมือนรอบที่แล้ว ซึ่งใบเฟิร์นก็บอกว่ากรรมการชุดก่อนไม่มีใครว่าง ตนเองเลยมาทำหน้าที่แทน ด้วยความที่เป็นรายการสดมันก็ต้องมีติดขัดบ้าง อีกทั้งประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าสาวใบเฟิร์นไม่มาร่วมรายการนี้อีกแล้ว เพื่อให้คนดูทุกคนสบายใจ ขออนุญาตพิมพ์หน่อยละกันสำหรับรายการสดที่เป็นกระแสที่สุดในตอนนี้เป็นข้อๆ หนึ่งเรื่องแรกไม่เปิดหน้ากากแชมป์คือสัปดาห์หน้า เขาจะมีเซอร์ไพรส์แล้วยกให้เป็น week ของแชมป์ไปเลย ดูกันอยู่ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ก็แค่อาทิตย์หน้าเอง ของดีก็ต้องรอหน่อย และในเรื่องของคณะกรรมการ ไม่สนุกเลย เธอคณะกรรมการที่สนุกสนุกที่พวกเธอชื่นชอบกัน เขาไม่ว่างวันนี้เราก็ต้องมาแทน เขาเพื่อให้งานมันดำเนิน เธอเข้าใจใช่ไหม อีกอย่างพอมันสด มันถูกบีบบังคับด้วยเวลา มันไม่ใช่บันทึกเทป ที่เขาจะคัดแต่สนุกสนุกมาให้เธอดู มันก็ต้องมีตื้อ มีตัน มี dead air บ้าง แต่ทุกคนก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ ไม่อยากให้พวกเธอไม่สนุก เอาเป็นว่าขอโทษละกัน ซึ่งสำหรับสาวใบเฟิร์นที่ขยันรับงานก็เพราะเก็บหอมรอมริบ ซื้อบ้านให้แม่เป็นบุตรที่กตัญญูมากๆ จนในที่สุดก็สามารถเก็บหอมรอมริบ อยากจะซื้อบ้านให้พ่อและแม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างสบายและมีความสุข ที่ขยันรับงานเพื่อนำมาซื้อความสุขให้ทั้งครอบครัวและอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ